กองพันทหารม้าที่ 6 ในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ มณฑลทหารบกที่ 23 ค่ายศรีพัชรินทร์ ประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถประจำปี 2566 เมื่อเวลา 8 นาฬิกา วันที่ 20 ตุลาคม 2566 ที่บริเวณลานพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ มณฑลทหารบกที่ 23 ค่ายศรีพัชรินทร์ ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น พลตรี ฉกาจพงษ์ หงษ์ทอง รองแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานในการประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถครบรอบปีที่ 104 โดยมีนายไกรสร กองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นำหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำองค์กรภาคเอกชน และประชาชน ชาวจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมในการประกอบพิธีอย่างพร้อมเพรียง ในการนี้ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 มอบหมายให้พันตำรวจโท วรศักดิ์ เกียรติศักดิ์ศิริ รองผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการ กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจชุดปฏิบัติการที่ 5 เป็นผู้แทนร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะในครั้งนี้ด้วย พลตรี ฉกาจพงษ์ หงษ์ทอง รองแม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวว่า สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระนามเดิมว่า พระองค์เจ้า เสาวภาผ่องศรี และเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งประสูติเมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2406 สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีความห่วงใยในความเจ็บไข้ได้ป่วยของราษฎรและทหารเป็นอย่างยิ่ง ทรงสนับสนุนการก่อตั้งโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งนับว่าเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของประเทศไทย พระองค์ยังทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ตั้งโรงเรียนแพทย์ผดุงครรภ์ขึ้นในโรงพยาบาลแห่งนี้ นอกจากนี้พระองค์ยังมีพระราชดำริจัดตั้งสภาอุณาโลมแดงเป็นศูนย์บรรเทาทุกข์ช่วยเหลือผู้เจ็บป่วย และส่งเสริมสนับสนุนด้านการเมืองการปกครอง ด้านศาสนาการศึกษา และการทหารอย่างต่อเนื่อง และเพื่อเป็นการถวายราชสักการะ และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ กองพันทหารม้าที่ 6 ร่วมกับจังหวัดขอนแก่น ได้กำหนดจัดพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถครบรอบปีที่ 104 ดังกล่าวขึ้นในวันนี้